กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับผมจะพูดถึงเรื่อง ตลาดนัดสัญจรนะครับจากแดนหญิงสู่แดนชายนะครับนะเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับนะมาฟังกันเลยในคลิปนี้นะครับนะตลาดนัดสัญจรนะครับถือว่าเป็นโครงการใหม่ๆเลยนะครับที่ทางเรือนจำเนี่ยเขาจัดขึ้นมานะครับเพื่อให้นะครับนักโทษภายในเรือนจำเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับได้นะครับประกอบอาชีพรวมถึงนะครับสร้างบรรยากาศใหม่ๆให้กับผู้คนภายในเรือนจำนะครับทีนี้ตลาดนัดสัญจรมันเป็นรูปแบบไหนนะครับนะคือการจัดตลาดนะครับไปในแดนต่างๆโดยเอานักโทษหญิงนะครับมาขายของในแดนชายนะปกตินะครับนักโทษหญิงเนี่ยก็จะทำอาหารขายในแดนต่างๆอยู่แล้วนะครับนะอาหารส่วนใหญ่ที่ขายในเรือนจำนะครับส่วนมากก็จะมาจากแดนหญิง แต่ตลาดนัดสัญจรนะครับเป็นการเอานักโทษหญิงนะครับมาปรุงอาหารสดๆในแดนชายนะครับเพื่อขายให้กับนักโทษชาย นี่คือมิติใหม่ของผู้คนภายในเรือนจำนะครับนะ ขั้นตอนก็คือว่านะครับนะในเรือนจำเนี่ยมันอาจจะมีหลายแดนนะครับนะแดนสี่แดนห้าแดนหกแดนเจ็ดก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะมีตารางนะครับนะในการจัดตลาดนัดสัญจรนะครับนะว่า วันนี้เป็นของแดนไหนนะสมมุติว่าวันนี้เป็นของแดนสี่นะครับคดีทั่วไปมีนักโทษอยู่ประมาณ สองพัน คนทีนี้นะครับแดนหญิงเนี่ยเขาก็จะลีดรายชื่ออาหารขึ้นมานะครับว่าจะทำอะไรบ้างมาขายนะครับในแดนชายนะครับอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวนะครับขนมจีนนะครับอาหารตามสั่งขนมหวานต่างๆนะประเภทน้ำนะครับน้ำชาไข่มุกนะหรือว่านะครับกาแฟโอวัลตินอะไรพวกนี้นะครับนะเพื่อที่จะมาเปิดบูธขายในแดนชายนะพอถึงวันกำหนดที่จะมาขายนะครับนะเขาก็จะเตรียมของมาบริเวณหน้าทำการแดนหญิงนะครับนะก็จะมีชุดเหยี่ยวดำนี่แหละนะครับไปช่วยยกช่วยเข็นนะครับนะของมาจากแดนหญิงเข็นผ่านแดนกลางมานะครับเข็นผ่านแดนต่างๆ พอมาถึงหน้าแดนสี่สมมุติว่าวันนี้เป็นคิวแดนสี่ที่ต้องเปิดตลาดนัดสัญจรนะครับนะ ฝ่าย Security นะครับก็จะประกาศนะครับให้นักโทษเนี่ยนะครับรวมตัวกันนะครับในจุดต่างๆนะเมื่อนักโทษรวมตัวกันนะครับของก็จะถูกนำมาบริเวณที่ทำการแดนนะครับหรือว่าหน้าแดนนั่นเองนะครับนะผชลนะครับก็จะเข้าไปช่วยนะครับนักโทษหญิงเนี่ยเข็นเข้ามานะในระหว่างที่นักโทษหญิงนะครับเดินเข้ามาในแดนเนี่ยนะครับเราจะไปเป่าปากไปตบมือไปร้องแลกแหกกระเชิงไม่ได้นะครับเราต้องอยู่ในความสงบนะ นั่งดูเงียบๆนะนั่งดูนิ่งๆนะครับเป็นการให้เกียรตินักโทษหญิงทีนี้นะครับนักโทษหญิงที่มาขายของในแดนชายเนี่ยผมบอกเลยนะครับเหมือนเขาจงใจนะครับคัดเอาแต่ตัวทีเด็ดนะดาวคุกนะครับออกมาเพื่อที่จะมาเรียกลูกค้านะครับหน้าตาแต่ละคนนี่คือแจ่มๆทั้งนั้นในเรือนจำนะครับมันไม่ได้นอนดึกมันไม่มีแอลกอฮอล์มันไม่มียาเสพติดนะครับดังนั้นนะครับผิวพรรณนะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับจะนะครับสวยงามนะผิวพรรณนะครับจะผ่องจะแผ้วเลยนะครับสำหรับนักโทษหญิงนะครับนะเพราะว่ามันมีเครื่องสำอางขายนะเขาก็ประโคมเครื่องสำอางนะครับแต่งหน้าทาปากออกมานะครับเรียกว่างานแจ่มๆทั้งนั้นนะครับนะเขาคัดออกมาเพื่อดึงดูดลูกค้านะเมื่อมาถึงนะครับเขาก็ตั้งร้านนะครับเตรียมขายของ เขาจะเปิดขายประมาณช่วงเก้าโมงถึงประมาณบ่ายโมงวันที่ขายของนะครับเขาจะไม่ให้นักโทษชายนะครับขึ้นกองงานนะครับถือว่าเป็นวันหยุดพิเศษนะให้นักโทษชายได้พักผ่อนนะครับได้ใช้จ่ายซื้อของกินวิธีการซื้อของกินนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับใช้วิธีการสแกนลายนิ้วมือเราก็ไปสแกนลายนิ้วมือนะครับที่ร้านค้าประจำแดนนะครับแล้วเขามี list รายชื่ออาหารมาอยู่แล้วนะครับเราก็บอกเขาว่าจะเอาอะไรนะครับเราจะกินก๋วยเตี๋ยวกินชาเขียวไข่มุกนะเราก็สแกนนะครับแล้วเราก็จะได้บิลทีนี้เมื่อเราได้บิลนะครับเราก็เดินไปต่อแถวนะครับเพื่อที่จะไปรับอาหารก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นะครับเขาก็ชงกันขึ้นมาใหม่ๆชงกันร้อนๆนะครับนะน้ำซุปยังเดือดๆอยู่ลูกชิ้นก็ทอดกันใหม่ๆนะครับดังนั้นนะครับตลาดนัดสัญจรนะครับจึงเป็นที่นิยมของนักโทษชายเนื่องจากว่าได้กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆรวมถึงได้ใกล้ชิดกับนักโทษหญิงถึงแม้นมันจะไม่ได้ยืนคุยกันเป็นชั่วโมงแต่มันก็ได้สบตากันมันก็ได้นะครับนะส่งรอยยิ้มให้กันนะทีนี้นะครับหลังจากขายของแล้วเนี่ยมันยังมี step ต่อไปนะครับนะถ้าความสัมพันธ์นะครับมันเจริญงอกงามสมมุติว่าเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับนะแล้วเราไปเจอตลาดนัดสัญจร สามสี่ รอบเราถูกชะตากับแม่ค้าขายลูกชิ้นเหลือเกินนะครับซึ่งเป็นนักโทษหญิงนะเราอยากสานสัมพันธ์นะครับเราสามารถขอชื่อจริงนามสกุลจริงได้นะถ้าหากเขามีใจให้เรานะครับนะมองตารู้กันนะครับนะส่งยิ้มให้กันเป็นอันเข้าใจนะครับเขาก็จะให้ชื่อจริงนามสกุลจริงเรานะครับทีนี้ชื่อจริงนามสกุลจริงเนี่ยมันสำคัญตรงไหนนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเวลาเราจะติดต่อกับแดนหญิงนะครับเราต้องไปลงชื่อนะครับนะถึงความสัมพันธ์ที่กองงานจดหมายนะ ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถส่งจดหมายไปที่แดนหญิงได้ใครก็สามารถส่งของไปที่แดนหญิงได้นะครับคุณต้องมีความสัมพันธ์กับนักโทษหญิงนะคุณจะลงชื่อความสัมพันธ์นะครับเป็นเพื่อนกันก็ได้นะหรือว่านะครับเป็นญาติพี่น้องกันก็ได้เป็นแฟนกันก็ได้เป็นผัวเมียกันก็ได้นะครับโดยที่สองฝ่ายเนี่ยรับรู้นะครับทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายทีนี้ถ้าเราลงชื่อความสัมพันธ์ไว้แล้วนะครับเราสามารถส่งจดหมายหากันได้นะแต่จดหมายเนี่ยก็ต้องถูกคัดกรองนะครับโดยกองงานจดหมายนะทีนี้ step ต่อไปนะครับเขาเรียกว่านะครับกับข้าวพูดได้นะกับข้าวพูดได้คืออะไรครับเวลานะครับเรามีแฟนอยู่แดนหญิงลงชื่อนะครับความสัมพันธ์กันแล้วนะครับเวลาเราสั่งอาหารนะครับให้กับแฟนเราที่อยู่ในแดนหญิงนะครับนะเราสามารถระบุข้อความนะครับลงไปในบิลอาหารได้สมมุติว่าเราสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวให้นะครับรวมถึงน้ำชาเขียวไข่มุกนะเราก็นะครับระบุข้อความไปเลยนะครับว่าคิดถึงมากๆนะอยากเจอลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะทีนี้เมื่อไปถึงแดนหญิงนะครับนะ ทางเจ้าหน้าที่ของแดนหญิงเนี่ยเขาจะประกาศชื่อเลยนะครับสมมุติว่าผมชื่อสมชายนะครับแฟนผมชื่อน้ำหวานนะเขาก็จะประกาศเลยว่าน้ำหวานรับของสมชายส่งให้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ทำไมเขาถึงประกาศสมัยก่อนเขาไม่ประกาศนะครับนะทีนี้นะครับมันมีเรื่องของผัวเมียนะครับทะเลาะกันมันมีเรื่องของนะครับการคบซ้อนนะ พอมันมีเรื่องแบบนี้นะครับแดนหญิงมันก็จะมีปัญหาเรื่องของนะครับการตบตีกันเรื่องของการทะเลาะนะครับแย่งผู้ชายกัน ดังนั้นนะครับเขาจะประกาศให้รู้เลยนะครับว่าใครส่งของให้ใครใครคบหาอยู่กับใครเพื่อเป็นการป้องกันการทะเลาะวิวาทกันในแดนหญิงนะมันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับทุกวันนี้นะคุณจะส่งของให้ใครคุณต้องลงความสัมพันธ์และเมื่อของไปถึงนะครับ เขาก็จะประกาศให้ทุกคนในแดนรับทราบว่าคนนี้เป็นแฟนกับคนนี้ส่งของมาให้กันฝ่ายหญิงได้รับของนะครับก็จะอ่านดูนะครับนะคิดถึงจังเลยมาพร้อมข้าวหนึ่งกล่องกับน้ำชาเขียวไข่มุกนะก็จะเดินอมยิ้มถือข้าวไปกินถือน้ำไปกินลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นการสานสัมพันธ์กันนอกจากของนอกจากจดหมายแล้วยังส่งนะครับสินค้าที่มีขายอยู่ในเรือนจำนะครับทุกอย่างเราสามารถสั่งไปให้แดนหญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อในชุดชั้นในนะครับนะหรือนะครับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆสั่งได้หมดทีนี้นะครับเมื่อ step การคบกันนะครับมันสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับนะคุยกันถูกคอกันนะครับส่งข้าวของให้กันนะครับเจอกันใน ร้านค้าสัญจรบ่อยๆนะครับนะได้พูดได้คุยกันบ้างนะครับนะมันจะมีการแห่ขันหมากนะแห่ขันหมากในที่นี้นะครับนั่นก็คือการนะครับสร้างความมั่นใจให้กับฝ่ายหญิงนะครับเป็นการยืนยันนะครับถึงความรักนอกจากการส่งข้าวส่งน้ำนะครับส่งข้าวของเครื่องใช้ให้แล้วนะครับนะการแห่ขันหมากเนี่ยถือว่าเป็นการยืนยันในความรักได้ดีวิธีการก็คือนะครับโดยปกติแล้วเราสามารถสแกนลายนิ้วมือใช้ได้วันละหกร้อยบาทนะแต่ละที่อาจจะใช้ได้ไม่เหมือนกันนะครับบางที่ก็หกร้อยบาทดังนั้นถ้าเราไปสแกนลายนิ้วมือนะครับแล้วส่งของไปให้ฝ่ายหญิงหกร้อยบาทเขาไม่เรียกว่าการแห่ขันหมากแต่การแห่ขันหมากนะครับมันจะยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับโดยการที่ผมไปไหว้วานเพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะมาสแกนนะครับแล้วสั่งของไปที่แดนหญิงนะครับนะสมมุติว่าผมต้องการสู่ขอแดนหญิงนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทผมก็ให้เพื่อนผมมาเลยนะครับยี่สิบคนนะอาจจะเป็นการหยิบยืมหรือว่าเป็นการไหว้วานกันก็แล้วแต่นะครับเพื่อแสดงถึงตัวตนของเรานะครับเพื่อนๆผมยี่สิบคนนะครับก็จะมาสแกนลายนิ้วมือนะครับแล้วระบุชื่อคนรับเป็นผู้หญิงคนเดียวกันนะแต่ผมต้องบอกกับร้านค้านะครับว่านี่คือการแห่ขันหมากเพราะถ้าอย่างนั้นนะครับรายชื่อนะครับคนส่งไปให้ผู้หญิงคนเดียวกันเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องของการรับของดังนั้นนะครับเราต้องบอกกับร้านค้าประจำแดนว่านี่คือการแห่ขันหมากนี่คือการสู่ขอนะผมสั่งเป๊ปซี่สี่สิบขวดสั่งข้าวห้าสิบกล่องสั่งนะครับน้ำผลไม้สามสิบแก้วสั่งเค้กนะครับห้าปอนด์สั่งขนมปังสั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับนะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับรวมทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทของเหล่านี้นะครับก็จะถูกนะครับส่งไปให้กับแดนหญิงทีนี้นะครับแดนหญิงเขาจะประกาศนะครับว่ามีการสู่ขอนะครับนะโดยนะครับสมชายนะครับส่งให้น้ำหวานนะการที่ประกาศแบบนี้นะครับนะแฟนเราก็จะกลายเป็นคนที่มีหน้ามีตาอยู่ภายในแดนหญิงนะข้าวของเหล่านั้นนะครับก็จะถูกแบ่งปันไปให้เพื่อนๆในแดนหญิงกินนะครับนะไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมนะครับหรือว่าน้ำผลไม้นะครับกาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสั่งไปนะครับรวมถึงข้าวของเครื่องใช้นะครับนะมันเป็นการแสดงถึงความรักที่เรามีให้กับแฟนเรานะขนาดอยู่ในคุกผมยังให้คุณได้ขนาดนี้ถ้าออกไปใช้ชีวิตข้างนอกผมจะดูแลคุณให้มากกว่านี้ลักษณะก็จะเป็นแบบนั้นนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับนะมีการแห่ขันหมากมีการมั่นหมายกันแล้วนะครับนะเวลาออกมาจากเรือนจำนะครับบางคนพ้นโทษออกมาก็มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบ happy ending นะครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับความรักของหญิงชายที่เกิดขึ้นใน ตลาดนัดสัญจรนะครับ จนกลายเป็นความรักความผูกพันนะครับ บางคนออกมาใช้ชีวิตข้างนอกนะครับ ก็มาแต่งงานกันก็มาอยู่ด้วยกันก็มีนะครับนะ ความรักนะครับสวยงามเสมอ ถ้าหากเราใช้มันให้ถูกที่ถูกเวลานะ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ในการเล่าเรื่องนี้ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม